เด็กขี้ไอ้วิวีโก้ข้อย่าวโมนบ่
มันเอาตัวตรวจ
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเด้อทางฝั่งไทยฝั่งลาว
จับน้องเด้อไป เอฟซีเด้อผู้จับกล้องทางหลังเลย
ยินดีต้อนรับสู่สองเกสองสาวผู้ไทยคือเก่า
เฮ็ดกระบิ่ง
ตอนนี้กระทักไอ้เอ้ยน้องข้างหลังจะสิพากันไปเอา ล่ำไม้เอ็ดบังข้าวหลามกินนะทุกคน เอ็ดบังข้าวหลามเผาไฟเธอไม่ไหม เอ็ดบังข้าวหลามหอมๆแซ่บๆ นี่ก็สิเป็นอัน แล้วก็
ของครัว
ว่าอันเพชรเฮาอันดูเอออันนี้เป็นคือแล้วก็นี่นะ ตอนนั้นฮะเด้ไปน้ำกันนะคุณหนูว่าหรือคุณลุง
เออคุณนายค่ะ
เออ คุณยายบ่
คุณนายนี่
คุณนายเนาะนี่สิเป็นคุณนายอันนี้ก็สิเป็นพนักงานเพื่อนทางเบอร์นะทุกคน
พนักงานเป็นคนรับใช้นะเป็น
เออพนักงาน
เป็นคนอันคนสวน
คนรับใช้ อันนี้ก็สิเป็นคุณหนูสองคนเนาะคุณหนูน้อยเซ่สองคนนี่นะทางเบอร์นี่ก็สิเป็น
ใช่กล้อง
คนสวน เอ็ดบังข้าวหลามเพื่ออันคุณนายกินนะทุกคน
เอามันคืองงไง
เออ ทุกคน มันตีเล่นกล้องโซเกะมันกระแตะเนาะเกะก็เลย ต้องเอาออกก่อน ทุกคน มันตีเล่นกล้องโซเกะมันกระแตะเนาะเกะก็เลย ต้องเอาออกก่อนเอาออกแต่ตอนถ่ายคลิปก็พอหลังถ่ายคลิปจบกะเอาเซอร์คือเก้า นี่ แตะก็แตะเครื่องกลางเบอร์สองอันเลย ตำหนักกันเนาะ
<laughs> ไปกันแล้ว เด็กขี้ไอ้วิวีโก้ข้อย่าวโมนบ่
มอนวิวดีดี
<laughs> ชมวิวเนาะบรรยากาศตอน
เอาหน้าหนาวเลยได้ทุกคนแบบ
ตอนแรงตอนตอนกำลังสีค่ำมันประมาณ ห้าโมงหกโมงแล้วเนาะ สี่หกโมงแล้วเนี่ยนะ
หน้าตาไม่ดี
มีลูกๆหลานๆไปนะ
ปั่นมาก
สมาชิก
สาย อ้าวงามแต่ท้องทุ่งนานี่ปะ งามอีหลี อ่าแต่ทุกคน ท้องไห้ท้องหน้างามอีหลีป้าโต หน้าเสาเก๋ ทุกคนเลย ก่อไม้ไผ่บ้านตั้งอยู่กลางหน้า
แซ่บ ไม่อันนี้เริ่มมันพัดขึ้นมา
เออจับไว้ได้แล้ว
เออ จับทีนี้จับไม้พัด ยายไม่ดีมันดีใจตัวเอ้ย เอาตก สารเพชรเด้
ก็น้ำเพชรเบี้ยวกอง
เดี๋ยวเอาสารเพชรติดลูกเดี๋ยว ตัดไปแล้วพี่คนก็ ตัดไปแล้วปะ นะ เออตัด เออ เกิดรับที่ค่ะ หลานสติได้หลายขนาดลูก
ร้าน ร้านเสิร์ฟเกทั้งเบอร์ได้ทุกคน
ยังบอกได้
ตอนนี้รถดับนะทุกคนมาหอดเหิดเอ้ยในบ้าน
ไปเอาแน่
มาพี่ระดับแล้ว
ต้นโกยต้นอ้อยต้นมะลำไย มีเบิดเนาะทุกคน อันนี้สิเป็นบ้านที่ตั้งตั้งแต่โดนแต่หน้า
สวัสดีครับ
ระวังเดี๋ยวอ้ายเขาไปแล้วนะ
นี่เป็นเด็กน้อยเลย บิดดูบ่ไม่นะเป็นยังศูนย์พันเลย
โอ๊ยยาย
ศูนย์พันเลย นี่ใหม่นะมันก็หลาย นี่
สิไปเซอร์เสาเก๋
สิไปขอเตยหอมมาอันเตยบังข้าวหลามนะทุกคนทุกคน
ไปไปไป
ไปพารดา
ไปพัดไปบ่ ไป
เราสิมาเอ็ดบังข้าวหลามกินแซ่บๆเอ้ย หลานน้อยเยอะหนุ่มบ่ หลานน้อยเป็นเธอ ตามมา ตามมาใส่มา โอ้ย ช้างผู้กันนี่ คน เหนือค้างผู้ ผู้เฒ่าเขามาแก้วได้แถวบ้านโซเกะอันนี้ก็กกมะ เต็มอยู่ทุกคน หามะมันยังเขียวอยู่ มาทางนี้ ป้าอยู่เฮิรนบ่
มีแต่คนงามๆนะ
ใส่พูดเลย ป้า อยู่เฮิรนอยู่บ่ป้า ป้ายังมาขอเตยหอมนะเดี๋ยวเอาไปปูแน่ ไอ้เต็กอ้อหลัง
งามงามทุกคน
เตยหอมทั้งหมดนี่นะ โลกแห้งกว่ากว้างแห้งก่อนสกีละสิมาขอเตยน้ำปลาเพิ่นไปเสิร์ฟบังข้าวหลามแล้วก็สิขอไปปูน้ำจากเงาจากเลย โดย ไปให้กินเถอะ
เฮ้ย
โดย เห็นหักเอามา
นี่ทุกคนใบเตยนะยาวยาว งามงามทุกคนนะ เดี๋ยวสีเพชรจะเอาอีก มันจะมีอหย่างกัดกินเนี่ยทุกคนนะ จักใบอหย่างกัดมัน นี่ทุกคนเอาก็ง่ายง่ายนี่ เนาะสาวเกเอาง่ายๆเนาะ
นอนทุกคน
แบบมันสบายนะ
ขนาดน้ำเพชรนะ เพิ่นอันเดทเอานะได้หลายเลย
เอาได้บ่สาวเก
จักเบิ่งก่อน เบิ่งก่อนเนาะฮะมันอยู่ที่ไหนทุกคน ที่สามเอาอยู่บนนี้ก่อน อืม อึ๊บ อืม
เอาสองมือนะเลยจ้ะนะ
คือมามันเห็นไหมนะ เยี่ยมอ่ะมันทำเลย
เฮ็ดหยังลูก
อ่ะพี่ลองเสื้อ ลองเสื้อก็ยังมาเบิ่งสาวบ่ โอ้อ่ะยืนอยู่นี่เด้อ น้องสาวนี่ค่ะ มันนี่หลีเดียวผาบ่น้อง ลองสาบเบิ่งอีกก่อน
เอาพาบ่
ส่งมันอีหลีอือ
อ่ะมาสับมา
สิเลิกเบิ่งเนาะได้อยู่บ่ อืม เซ็ตเอาท่องเถอะ
เอาไปเลยเรื่องข้างในก็ต้องเบิ้งพานำเฮอเมนี่ เลยมา
ไม่ได้ละ นี่พอจู้นะแพทพอดีล่ามไปฮอดอันกกเตยเลย ป้าเพิ่นก็เห็นแต่เฮาเอาเนี่ยเนาะทุกคน เวลาอาสามาเอาเฮอซิ โอ้โอ้ระวังนะป้า
อ้าวคุณแม่ก็ลง
<laughs> ความมันยาก
เอา
พอแล้วป้า อืมพอแล้วลงลายแล้ว นี่กาไปปูนี่กันเนาะ
ที่ที่โหงเลยเตย เมื่อแล้วก็คุดผงฉีเลิกเลิก
มันขยายออกกันหลายแล้วเนาะพูดเลิกๆบ่
คุดผงฉีเลิกเลิกจักน้อยแล้วก็เอาน้ำเชอเอาน้ำเชอแล้วกัน
อืม
เอาเชนยุ่งยวกที่ดินนะ
อืมพอดีแล้วปูตอนกลางคืนแดดมันก็บ่มี
แดดมันก็เข็มแน่นๆแบบนี้นะ
ป้าได้ละขอบเจอเด้อป้า
เออ
ได้แล้วเนาะมาเอ็ดบังข้าวหลามกันชิเลอร์บังดูเจมันนะ ทางนั้นก็ได้บ่ ทางนี้ก็ลูกตาชิเลอร์ไอ้บังนะเจมันนะ ชิเลอร์จับมันมาบังนะ
อะไร
เออ โอ้
อามีมีท่านี้จังหวะน้ำ
บางตัวนี้สิเป็นบางง่ายนะเดี๋ยวทุกคน
แม่ถ้าคนทอทากินเลย
<laughs> นี่บ่ไอ้ไอ้น้องเจียนนะ เมยละเป็นเด้อ มะพร้าวกระจิ๋วคือคนเนาะ
ไอ้เหี้ย จิว
จิ๋วจิ๋ว
จิว
สองมาอันก็จิ๋วจิ๋วทุกคน มะพร้าวเลยนี่ก็
เนี่ย
เอาไว้เอาเอามาสาวอันนึงไหม เอ้ย
<laughs> กินหมดวันนี้ <laughs> ไม่ได้กินเจ้าบังคลามนั่น
เยี่ยม
ทูจ้านะเชลิน ทูจ้านะลูก ทูจ้าแน่ทูจ้า รักเมลาแน่ รักเมลาแน่
อะไร
จุบแน่เลย รักลาแน่ เชลินรักลาแน่ <laughs>
อ๋อพอคนชอบพอคนลูก
พอแล้วลูกพอแล้วแล้วยังกินเนาะ แซ่บ
น้ำพร้าว
บูน้องเสือกระตีนน้ำ ตีนน้องเสือยักยักยัก
คือคนขี้เมานี่เนาะ เออมันคือพูดนะเว้ย
เห็นนะ ยกเราเบยกินเราเบยแล้วค่ะ
เราไหน
แม่ไปใช่ไหม
เฮ็ดคันอะไร คันเบอร์เตย
เดี๋ยวไปซื้อคุณเด้อ
เอสเซอร์บังสลามไม่แล่คันนี้เธอมันเลย โอ้
ไฟนะเฮ็ดนะ ฮะ ไฟนะ
ไปไอ้โซ
ให้เผานะ ให้เผาติ
เอา โอ้พอแล้ว ตอนนี้ก็นี่น้ำเบอร์เตยแล้วนะทุกคนโซเตียก็สิมา
ได้
ค้างไฟในนี้เนาะแล้วก็ สิเอาน้ำตัวนี้นะ ไปอัน คั้นน้ำกะทิมะพร้าวต่อให้มันร้อนๆจักหน่อย
โคตร
เฮ้ย
จีขึ้นหน่อยนะ
ใช่วะ
ตอนนี้นะมันก็คืออัน
ใช่วะ ใช่เด้อวะ
นี้หมดแล้วเนาะใส่เลย
มันไปหา
ขนาด
เอาอันต่อมา
ไอ้ฟากิน
คัน
ขัน
ไอ้ฟากินจะขัน
คันอ่ะ
เอาต่อมาคือสั่งแน่
ตุ้มตามันเกิด
ไม่ได้
ใส่นอนต่อนี้เนาะ อันนี้ก็สิอัน เอาข้าวเหนียวเนาะทุกคน กับเอาเบอร์เตย
เรื่องแล้ว
เห็นไหมทำเห็นหน้าใสๆดู
น้ำตาล มะโคโค่ ให้มันเข้ากันแล้วก็สิไปเสิร์ฟบั้งไม้ แล้วก็สิไปเผาเอ็ดบั้งข้าวหลามเนาะ ได้มาแล้วทุกคน
เอาพลามเวลานะบ้างเลยสามสิบ
ตัวนี้บั้งน้อยเนาะของมีเจมันอีก
ไม่กินมันเด้อบันนี้น่ะ เอ้ย
มึงมึงผู้สาวหิน
เบิ่งน้องจียอนแทน
แล้วยาวลายนะลูกเท่านั้นแหละ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอพาราดา
พี่ก่อนจะกินจะได้อิ่มก่อนนะ
พี่ พี่
อันนี้จียอนก็กินบั้งข้าวหลามเนาะ
เต็มแล้วบ่ไอ้พัดเบิ่งดูลูก
อาพาราดาเบิ่งดู อาพาราดากินเต็มแล้ว
อืม
เต็มบ่
หรูนะ
เออ ปกปะมาโดยขี้มะพร้าววะนี่
ขี้มะพร้าวที่เราคั้นน้ำกะทิเอาไว้
อืมขี้มะพร้าวที่เราเอาอันกะทิออกแล้ว
ปกปะมัน
นั่นเราเห็นมันตัวที่เรา อืม
ไม่ไม่ยังไม่
อืม เอาเราเห็ดเพลินๆว่าเบิ่งเบิ่งกันนอนเนาะ เฮ็ดให้อีลอยนะเว้ย
ยังอันนั้นไม่เข้านะเข้าแล้วก็จะตักแล้วก็
หอกแดง
พากันยัดบั้งข้าวหลาม
โอ้บางน้อยตัวนี้
อยากจะเยอะมันมันเทนั่นน่ะจะได้เข้า
เวลาเฮ็ดปูน
อือฉันอ้วนอ้วนอ้วนเพชร
เห็นแต่ความมืดนี่มะ
ทางนั้นทางป้ามันเราประโยชน์เลย <laughs> ทางกินนะได้บ่สิบบัง
ได้อยากกินมันก่อน
เต็มแล้วบอลลอยบ้างดู
อืม
พาราดาเต็มหรือบ่ลอย
อย่างนี้เลย
ไอ้พาราดาสบายแล้วฟองใหญ่เนาะ
มามามา มานี่
ยัง
ตัวใหญ่แบบสูง
ตัวน้อยนะ
ไอ้ฟ้าตัวน้อยหรือตัวใหญ่แบบสูงนะ
ยังไง
พอแล้วลูกที่เรื่องของเจ้านะเชิญ ทีนะไม่ต้องใช้พอแล้ว ควักเอานะควักนะ
เลย เต็มเต็มเลย
มันปวดเอานะมันจะปวดเลย ควักเอานะ อย่ามันกินเรียบร้อย
เอาบางไหม
นะคะแน่นๆไม่ทีมัน เดี๋ยวบังไม่พัดจะงาม
มาพ่อนะ
ไม่พัดบังนี่ลูกนี่
ไม่นี่
พอแล้วนะ
เอาแล้วลงไปมันกัน
เวลาแล้วไม่แข็งแรง
ใส่นะ เผานี่นะเผาอยู่เนาะนี่เนาะมันพัดแล้วเนาะ
นี่เพิ่มก็ได้ ทุกคนตอนนี้ก็เผาบังข้าวหลามแล้วเด้อ อ่าทางนี้ก็สิเป็นสามบางใหญ่เนาะ ตอนนี้ก็สิเป็นสี่บางน้อยไฟก็ยังเบิดแล้ว เพราะว่าสกีก็ไปกินข้าวมาแล้วก็หักกระเบิ้ง อืมบางตัวนี้ยังไม่ทันได้อันเผาเพราะว่ามันเต็มแล้ว เพราะมันเต็มบอนเผาแล้วทุกคน ป้าดควันออกตัวตัวทุกคน
มันออกตัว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 
ตวดอีหลีได้
ตัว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  ออกตัวตัวตัว ตัวนี้ทุกเต
ตัวนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ทุกคน เราเปิดเอฟพีแล้วมันได้ มาเบิ่งทางปะมันกันดิ นี่สิเป็นบ่อนที่เอาขี้มะพร้าว ปกปะมันนะทุกคน นี่เขาสิมาแกะเบิ่งนำกันเนาะ ทุกคน
หมูมักกินมากินบ้างน้อยๆมีแซ่บ
เป็นอะไร อืม ป้าตัว ยั่วๆเลยจ้า นี่ทุกคน อืม เจ เจไหมมันก็สิเป็นอันนี้เลย อืม อืมหอมอีหลี อืม คนนี่ ข้าวหลามสูตรสนามทุกคน มากินน้ำกันเลย
เฮ็ดที่เธอทำอีทมา
คลิปนี้โซเกะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้เด้อทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายเด้อ.